ซ่อมโทรศัพท์ ซ่อมโทรศัพท์
เอาหนูไปไหนมาเนี่ย เอาโทรศัพท์มาให้ซ่อมเนี่ย ทำไมมันพังเหมือนเดิมเลย
ก็ซ่อมให้แล้ว ซ่อมเองกับมือเลย
ซ่อมยังไม่ติดเลยเนี่ย คราวที่แล้วมาซ่อมให้นี่แป๊บเดียวก็ติดแล้วเหมือนเดิมเป๊ะเลย ไปเรียกพ่อหนูมาคุยเลยนะ
พ่อหนูไม่อยู่ค่ะ หนูอยู่คนเดียว เนี่ยหนูก็ซ่อมให้แล้วเนี่ย
ซ่อมยังไงทำไมยังดับเหมือนเดิมเลย
มา มานี่มา เนี่ยหนูอะซ่อมแล้ว เชื่อใจหนู หนูอะอยู่กับพ่อมาตั้งแต่เด็กแล้ว พ่อเนี่ยสอนวิชาให้หนูอะซ่อมนู่นซ่อมนี่ ซ่อมจนเป็นทุกระบบแล้วเนี่ย
ซ่อมเป็นอะไรฮะ ไหน ไหน ไหนลองทำให้ดูหน่อยสิ
เห็นไหม เนี่ย ช่างซ่อมโทรศัพท์ ซ่อมโทรศัพท์ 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 เห็นไหม
อย่าบอกว่ามึงซ่อมอย่างเงี้ย
ใช่ ซ่อมโทรศัพท์ไง
พ่อแม่ที่ไหนสอนมาให้หนู
เอ้า ช่างซ่อมโทรศัพท์
ไปเรียกพ่อหนูมาเลยไป
พ่อหนูไม่อยู่ ไปข้างนอก
โอ้ ซ่อมโทรศัพท์ ตายแล้วโทรศัพท์กู
แล้วมันไม่ใช่ตรงไหนเนี่ย เนี่ย